โอเคสวัสดีวัยรุ่น what's up yo ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ท่านอยู่ในช่องคุณซีมอนนะฮะ คุณซีมอน ที เอช นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันนะครับ มี อยู่ในแบบที่มีชื่อว่าเอ่อนี่นะครับ ซีม่อนโซนนะ แมป WarZ บอกเลย ทำโดย add-on ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช้ plugin นะ พามาดู อันนี้ก็จุดเกิด Welcome to server ซีม่อน Zone WarZ Thailand นะครับ แล้วก็ของฟรี Free Item Player นะ มีเป็น อ่า เอ็ม พี ห้า แล้วก็เกาะกากาของอากาศ ต่อมาเป็น Login ระบบนี้ยังไม่ได้ทำนะจ๊ะ ระบบนี้งกไปก่อน ต่อมาเป็น ที่เก็บของของ Player นะครับ ที่เก็บพวกไอเทมหรือว่า ปืนพวกพวกเซต armor อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถมาเก็บได้ที่คนคนนี้เลยนะ นี่นะ มี warp ไป โอเคต่อมา โซน new ก็ยังไม่ได้ทำเพิ่มนะครับ เป็นไว้ก่อน ต่อมา shop server นะครับ ก็ มีขายมีซื้อ ซีม่อนโซน Thailand เป็น shop อันนี้เป็น random กาชานะครับ ยังไม่ได้ทำนะ โอเคมาดู ที่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนขายก็ยังไม่ได้ทำเพิ่มนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้ยังไม่มีของ อันนี้มีแล้วนะครับ เป็นไอเทมที่เอาไว้ขายก็คือ drop จากซอมบี้นะฮะ อันนี้เป็นชุดเกราะ พวกชุดเกราะ พวกเซตนะครับ อันนี้เป็นปืนนะฮะ ดูได้ตามนี้เลยเด้อ แล้วก็ดาบนะครับ นี่เลยดาบ อันนี้ก็เป็นอาหารปกติเลย ส่วนนี้จะเป็นยานะครับ ที่ซื้อยา นี่นะ ซื้อได้นะครับ คือยา ยาปกติก็คือจะเพิ่มแค่เลือดเฉยๆนะครับ เลือดเพิ่มสอง แต่ถ้าเป็นยา ยาดีอ่ะ ยาหนึ่งพันก็ จะเพิ่มเป็น speed สองวิ แล้วก็ boost boost เลือดอีก ไอ วี นะครับ ระดับ ไอ วี นะ วาร์ปก่อน โอเค ออกมาแล้วตอนนี้ โอเค สิ่งต่อไปที่จะพามาดูนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของโซนช็อต shotgun เป็นโซนที่แบบว่าเอาไว้ยิงปืนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย นี่นะครับ โซนแรกนะครับ เป็นโซน map พี บี นะฮะ นี่เลย map ใหญ่มากนะครับ เอาไว้ยิงกันแล้วก็ไล่เก็บเซตอะไรอย่างนี้แหละนะครับ เซตแตกอะไรอย่างนี้ ชั้นบนก็มีนะครับ นี่เลย ตอนเข้ามาไม่ต้องกลัวว่าจะโดนยิงฟรีนะครับ เพราะว่ามีอมตะให้ สิบวินะครับ เราก็ไปไล่ยิงกันอีกที หรือใครเข้ามาผิดก็สามารถวาร์ปกลับได้นะครับ ผ่าน เอ พี ซี ตัวนี้นะ นี่นะ โอเค พามาดูกันต่อ ต่อมาเป็นส่วนของ อีเวนต์เกม อัปเดต อีเวนต์ map อะไรอย่างนี้ login แล้วก็ Top Player นะครับ ซีซั่นหนึ่ง เอ เอส หนึ่ง นะฮะ ยังไม่ได้ทำเหมือนกันระบบนี้ แล้วก็ game mode โหมดซอมบี้นะครับ เอส วี สาม map นะครับ มีอยู่สาม map ให้ลงไป Survival ไปฟาร์มกันได้นะ